คู่แรกมวยรอบปูนเสือนะครับในสายดีครับเพชรสังวาลย์ ส.กาแฟมวยไทยครับวันนี้งัดศอกชนะน็อกเจ้าสุดยอด เอราวัณไปได้แบบสวยงามครับ เดี๋ยวไปดูช็อตน็อกแล้วก็บรรยากาศหลังเกมคู่นี้กันเลยครับ
ภาพช้านะครับงัดขึ้นไปนะครับ ตั้งศอกแล้วงัดขึ้นไปครับ โดนคางหล่นเลยครับ สุดยอด
แต่มวยกระดูกไม่ดีเป็นแบบเนี้ย
อาวุธมีทุกอย่างมาลาแล้วนะครับแต่ว่าแม่เจอศอกลูกนี้
ปากกาเพชรเมื่อคืน เข้าไปตีตีตีเจอลูกช้างงัด
มันเข้าทางนะครับ ดูอีกทีครับ
เจอแทงเจองัด
หายท้องเลยครับ โอ้โหจากหมัดครับ ที่ต่อยเฉียดไปเฉียดมา super slow หน่อยครับก่อนจะไปมอบรางวัลกันเนี่ยครับ ตั้งศอกไว้แล้วงัดขึ้นไปนะครับ
เป็นดู ตีดีแทงดีแต่เจออาวุธหนักไม่ได้
เลยครับ เพชรสังวานครับดูอีกทีครับเป็นเข่าของสุดยอด มีการแลกศอกกันหลายช็อตแล้วนะครับ
สมแล้วครับ คู่มวยดุเดือดแห่งปีและการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
โอ้ ถึงเปลเลยครับก็นี่ครับ
ครับคนนี้แหละครับ
เพชรสังวาลย์ สกับ
ไม่เป็นไรนะน็อกไม่ไม่ได้ลุกไม่ได้สลบอะไร
โอ้โทษ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
โทษ
อ๋อดูแล้วลืมตามองตรง
เฮ้ยไปลองนอกนะ
มองตรงมอง
ดูดิครับ
มองตรงมองตรงเอาไหวน่าจะลุกได้
อ่ะลุกไปนอนเตียงไหมลูก
ไหวไหม
ไหวไหมลุกไปนอนเตียงตรงนู้นดีกว่า
นอนเตียงได้ละ ถอดนวมถอดอะไรสักหน่อยไปลุก
อ่ามองพี่หน่อย อ่า วัดลีครับตรงโตยนี่ไฟแรกป่ะไฟแรกในรอบ
ครับผม ใช่ครับผม
เออเป็นไงบ้างผลงานไฟนี้
แล้วแรกครับ ก็ ถือว่าพอใจครับผมก็
อือฮึ
กะไว้แบบนี้อยู่แล้วครับ แต่ว่ารู้สึกว่าช้าไปนิดหน่อยครับ
อือฮึ เอาช้าไป
ใช่ครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหยุดนานครับก็เลยช้าไปผมว่านิดนึงครับ
หยุดไปประมาณเท่าไหร่
ประมาณห้าเดือนได้ครับ
ประมาณห้าเดือน เฮ้ยแต่ยกแบบต้นๆนี่เขาแบบโอ้โหเสียบเป็นไงบ้างโดน
ครับผม ก็
จุกไหมมีจุกไหม
เจ็บเหมือนกันครับโดนหน้าอกเลยสูงมาก
โอ้เหรอเออมันมันสูงอะนะ
ครับผม สูงครับสูง
แล้วมันเสียบแบบจุดแบบโอ้โหจุดเจ็บเราเลยอะวานเนอะแต่ก็พอไหวอะนะ
ใช่ครับ แทงแหลมมา
เออแล้วจังหวะที่เราฟันเนี่ยเป็นไงเขาเกิดอะไรขึ้นพอจะเล่าให้พี่ฟังได้ไหมจังหวะฟันเนี่ยมันเป็นไง
ก็ จังหวะที่ปั้มในครับผม
อือฮึ
ก็พอดีว่าแขนผมอยู่ในครับ ผมก็ทัดขึ้นไปเลยครับ
อ๋อคือเราอยู่เหลี่ยมในนะอยู่วงในนะก็เลย
ใช่ครับ ครับผม
งัดขึ้นไปข้างไหน
ขวาครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยข้างไหน
ครับผม
ให้ปกติฟันฟันข้างไหนน็อกวะปกติเราฟันข้างไหนน็อก
ได้ทั้งได้ทั้งสองครับ
อ๋อเรื่องสองคือต่อไปนี่ต้องบอกเขาเลยนะว่าเฮ้ยคู่ชกรอบต่อไปนี่ ระวังศอกให้ดีนะ
ครับผม
อ่า ระวังศอกให้ดีอ่าแล้วเราเราตั้งเป้าอยู่กับแชมป์มวยรอบปูนเสือเป็นไงบ้างในเมื่อไฟต์เนี่ยมันมันมันค่อนข้างแบบ
ครับ
สวยงามอ่ะอ่า
ครับผม
เราตั้งเป้ากับมวยรอบปูนเสือถึงระดับไหน
ก็ผมหวังว่า ถึงแชมป์ครับผมว่าผมตั้งใจมากครับผมอยากต่อยปูนเสือมากครับ
เฮ้ย ถึงแชมป์เลยนะ
ครับ ผมเพราะว่าผมอยากต่อยปูนเสือตั้งแต่เห็นพี่เอกลักษณ์ครับผม
เออ อ๋อ
ครับ ผมก็ตั้งใจมากอยากได้แบบพี่เขาครับ
อ๋อ
ครับผม
ก็อยากจะดำเนินรอยตามความสำเร็จของของเอกมาแล้วนะของเอกลักษณ์มานะ
ใช่ครับผมครับ
อ่ะโอเค พี่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกันอ่ะพูดถึง FC ปิดท้าย
ครับผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ผมที่ FC เซียนมวยบุรีรัมย์แล้วก็ FC ของสกาแฟมวยไทยสอนสมานการเมนต์ครับผม ไฟต์นี้ก็ทำได้แล้วครับ ผมจะน็อกยกที่สามนะครับ ไฟต์ต่อไปก็จะพัฒนาให้ดีขึ้นกว่านี้อีกครับ ขอบคุณครับผม
ครับ
มา มาในโชว์ศอกพี่พี่ขอเป็นรูปโชว์ศอก.